วันนี้แนนพามาทำเค้กไข่ไต้หวันกันค่ะ ยังไงเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ แป้งเค้ก สี่สิบ กรัม นมสด ห้าสิบ กรัม น้ำมันรำข้าว สี่สิบ กรัม ไข่ไก่ สาม ฟอง วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วพักไข่ไว้นะคะ แล้วเราจะนำนมสดมาเทรวมกับน้ำมัน แล้วนำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ เอาแค่อุ่นๆนะคะ ไม่ถึงกับร้อนมากค่ะ เราจะมาผสมในส่วนของไข่แดงก่อนนะคะ นำนมและน้ำมันที่เราไปเวฟไว้เมื่อสักครู่นี้เทลงโถผสมเลยค่ะ นำแป้งเค้กและเกลือล่อนลงในโถผสมได้เลยค่ะ คนในส่วนของแป้ง น้ำมันและนมให้เข้ากันดีนะคะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ เสร็จแล้วนำไข่แดงสามฟองที่แยกไว้ เทลงและผสมต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของไข่แดงเข้ากันดีแล้ว เราจะพักไว้ แล้วเราจะไปทำในส่วนของไข่ขาวกันนะคะ เทไข่ขาวสามฟองที่แยกไว้ลงโถผสม แล้วตามด้วยครีมออฟทาร์ทาร์ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วใช้ตะกร้อมือไฟฟ้าตีต่อไปได้เลยค่ะ ตีจนไข่ขาวขึ้นฟองหยาบๆนะคะ แล้วเราจะค่อยเติมน้ำตาลลงไปค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลทรายขาว สี่สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลเราจะแบ่งใส่เป็นสามส่วนนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ค่ะ ตีจนไข่ขาวตั้งยอดแบบนี้แล้ว แล้วเราจะนำส่วนของไข่ขาวตักใส่ไข่แดงนะคะ เราจะแบ่งทั้งหมดสามส่วนค่ะ ค่อยๆใช้ตะกร้อมือคนอย่างเบามือนะคะ คนไปเรื่อยๆจนตัวไข่แดงและไข่ขาวเข้ากันดีค่ะ วันนี้แนนใส่พิมพ์ หนึ่งส่วนสี่ ปอนด์นะคะ ซึ่งปริมาณที่เราทำวันนี้เราจะได้ทั้งหมด สาม ก้อนค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งเทลงไป เราต้องนำกระดาษไข มารองก้นและด้านข้างก่อนนะคะ ตักแป้งใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ ปริมาณให้เท่าๆกันทั้งสามพิมพ์นะคะ เวลาอบออกมาแล้วจะได้สวยๆเหมือนกันค่ะ ก่อนเราจะนำขนมเข้าอบนะคะ เราควรจะวอร์มเตาอบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาไล่ฟองอากาศค่ะ โดยการวนแบบนี้ สองถึงสาม รอบนะคะ และเราจะกระแทกพิมพ์ลงพื้นประมาณ สองถึงสาม รอบเหมือนกันค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ เราจะอบแบบรองน้ำนะคะ เราจะใส่น้ำร้อนรองถาดนะคะ ประมาณครึ่งเซนค่ะ อบใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เปิดพัดลมค่ะ ใช้เวลาในการอบ เก้าสิบ นาทีนะคะ ครบ เก้าสิบ นาทีแล้วเราจะนำถาดรองออก และนำพิมพ์เข้าไปอบต่อเพิ่มอีก สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ขนมตรงก้นเราเนี่ยค่ะ ไม่แฉะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กไข่ไต้หวัน สูตรนี้เนื้อเด้งดึง แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆนะคะ ไม่หวานมากค่ะ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืม ให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อๆไปนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ